เบบีมาแล้วจ้า เปิดหกคุณแม่คนดัง คลอดลูกส่งท้ายปี เป็นปีแห่งความชื่นมื่นของบรรดาคุณแม่ในวงการบันเทิงมาก เพราะปีนี้ทายาทมากันอย่างคับคั่ง จะอบอุ่นแค่ไหน และเบบีแต่ละคนจะน่ารักน่าชังกันเพียงใด ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก มิวนิษฐา นางเอกสาวหน้าหวานก็เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องมารินแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา บอกได้เลยว่าสาวน้อยมารินคนนี้ก็มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนคุณพ่อเซนมาก ทำเอาคนเป็นพ่อแม่อดเอ็นดูไม่ไหว เพราะน้องมารินกินเก่งนอนเก่งมาก บอกเลยว่าตอนนี้ทั้งสองคนเห่อลูกสาวคนนี้สุดๆ แถมยังตั้ง ไอ จี ให้ลูกสาวในชื่อมาริน underscore คูหา ใครอยากเห็นความน่ารักของน้องมารินก็ไปตาม follow กันได้เลย อันดับที่ ห้า ก้อยรัชวิน นับเป็นเรื่องราวน่ายินดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน เมื่อสาวก้อยได้คลอดลูกชายคนแรกอย่างน้องทะเล เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก่อนที่จะเพิ่งเผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่นหลังคลอด พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกมาให้แฟนๆได้ชมกัน ต้องบอกเลยว่าภาพแรกของตูนกับก้อยที่มีลูกชายไว้ในอ้อมกอด และทั้งคู่ก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปภูเก็ตเรียบร้อยแล้วจ้า นอกจากนี้สาวก้อยยังออกมาเผยชื่อจริงของลูกชาย คือเด็กชายอาชวินคงมาลัยซึ่งคาดว่ามีที่มาจากชื่อจริงของคุณพ่ออาทิวรา บวกกับคุณแม่รัชวิน รวมกันเป็นลูกชายอาชวินนั่นเอง อันดับที่ สี่ จุมจิมวรนันท์ นักแสดงสาวทายาทห้างไดอาน่าที่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ก็เพิ่งได้คลอดลูกฝาแฝดชายหญิง โดยมีสามีหนุ่มอย่างหนุ่มพัฒน์จึงการกุล ผู้ประกาศข่าวและนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งน้องฝาแฝดคลอดออกมาวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าสมการรอคอย เพราะทั้งคู่ตั้งใจมีทายาทกันมาก แถมได้ตั้งชื่อลูกไว้ว่าน้องโซล่ากับน้องลูน่านั่นเอง อันดับที่ สาม บีมาติกา กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับดาราสาวบีมาติกา หลังคลอดลูกชายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง โดยตั้งชื่อว่าน้องวินเซนต์ ผิวขาวอมชมพูแก้มยุ้ย โดยมีสามีอย่างไฮโซกรคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอ เรียกได้ว่าลุงป้าน้าอาในวงการบันเทิง ก็เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ สอง ก้อยวลัยลักษณ์หรือก้อยแซทเทอร์เดย์เซโก ภรรยาของหนุ่มโย่งอาร์มแชร์ หลังจากสาวก้อยอุ้มท้องมานานถึง เก้า เดือน และ เก้า ปีที่รอคอย ในที่สุดทั้งคู่ก็สมหวัง เพราะเมื่อช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก้อยได้ให้กำเนิดลูกสาว โดยตั้งชื่อว่าน้องอบเชย โดยที่มาของชื่อคุณพ่อโย่งก็ได้ออกมาโพสต์แล้วว่าที่ตั้งชื่ออบเชย เพราะว่าตอนที่คุณแม่เห็นคุณพ่อครั้งแรกเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว คุณพ่อกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที เพลงนั้นเป็นเพลงแรกของวงอาร์มแชร์ และเป็นเพลงที่พ่อรักมากๆ โดยเพลงนั้นมีชื่อว่าอบเชย ด้วยความรักที่คุณพ่อและคุณแม่มอบให้กัน คอยให้กำลังใจกันตลอดมา เหมือนอย่างในเพลงนี้ คุณแม่ก็เลยตั้งชื่อว่าอบเชยนั่นเอง อันดับที่ หนึ่ง เชอรีน ณจารี น้องสาวของไอดอลเกาหลีชื่อดังอย่างนิชคุณหรเวชกุล ก็เพิ่งคลอดลูกสาวคนแรกแล้ว เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีสามีให้กำลังใจในการผ่าคลอดไม่ห่าง โดยทั้งคู่นั้นได้ตั้งชื่อลูกว่าน้องจินเจอ เรียกได้ว่าจิ้มลิ้มแข็งแรง และเป็นของขวัญของทั้งสองบ้านเลยก็ว่าได้